เมื่อช่วงที่เที่ยงที่ผ่านมานะครับพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ได้เดินทางมาให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่บริเวณปราสาทตาเมือนธมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ครับโดยได้มอบเงินเป็นขวัญกำลังใจพร้อมกล่าวขอบคุณกำลังพลที่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติด้วยนะครับจากนั้นแม่ทัพภาคที่ 2 ก็ได้เดินเข้าไปให้กำลังใจกำลังพลภายในตัวปราสาทสร้างความฮือฮาและตื่นเต้นดีใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากครับโดยต่างพากันถ่ายรูปเซลฟี่ด้วยความประทับใจครับ แม้วันนี้ครับจะยังไม่มีคณะทัวร์ใหญ่ครับแต่ก็มีนักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศครับทยอยเดินทางเข้ามาเที่ยวชมปราสาทตาเมือนธมครับและให้กำลังใจทหารอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเปิด 9 นาฬิกาที่ผ่านมาครับโดยนอกจากชมความงดงามของปราสาทที่สร้างเป็นพระตำหนักของกษัตริย์ขอมอายุนับพันปีแล้วนะครับสิ่งที่นักท่องเที่ยวสนใจคือรอยต่อเขตแดนไทยกัมพูชาบริเวณแนวต้นขี้เหล็กทางขึ้นตัวปราสาทด้านกัมพูชาครับที่เคยมีแนวรั้วไม้กั้นนะครับหลังเหตุปะทะปี 2554 ครับแต่ต่อมามีการรื้อออกไปในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ต้องการรื้อฟื้นความสัมพันธ์กับกัมพูชาครับซึ่งบริเวณเดียวกันนี้เองครับเป็นจุดเริ่มต้นที่หญิงชาวกัมพูชานะครับตะโกนใส่ทหารไทยว่าลุกล้ำเขตแดนครับจนมีการกระทบกระทั่งกันในเหตุป่วนล่าสุด 2 วันก่อนครับอีกจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมถ่ายภาพนะครับคือหลักหมุด GPS ครับด้านหน้าทางขึ้นตัวปราสาทฝั่งไทยครับ ซึ่งทหารไทยไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวกัมพูชาลุกล้ำเกินหลักหมุดนี้ครับสำหรับแนวปฏิบัตินะครับเจ้าหน้าที่กำชับไม่ให้ถ่ายภาพบริเวณทางเดินก่อนถึงตัวปราสาทครับและไม่ให้ตามเกมยั่วยุของอีกฝ่ายพร้อมย้ำครับว่า เพื่อความสบายใจนะครับว่าไทยเป็นฝ่ายได้เปรียบเรื่องอธิปไตยเหนือตัวปราสาทอยู่แล้วครับ หนึ่งนั้นนะครับก็มีกลุ่มเพื่อนดนตรีจิตอาสา จากกรุงเทพนะครับอดรนทนไม่ได้ที่เห็นกัมพูชายั่วยุบ่อยครั้งครับจึงนัดกันแต่งชุด ธีมลายพรางทหารนะครับเพื่อแสดงความเป็นพวกให้กำลังใจทหารพร้อมโชว์ลูกคอในบทเพลงบ้านเกิดเมืองนอนไปฟังเสียงลูกคอกันครับ
แม่ทัพภาค2นะคะท่านบอกว่าอยากให้คนไทยมาเที่ยวเยอะๆจะได้กระตุ้นเศรษฐกิจแต่ดิฉันคิดว่ามันมีนัยยะนะคะมีนัยยะคือว่าอยากให้คนไทยมากันเยอะๆมาเป็นกำลังใจให้ทหารแล้วก็ มาเป็นแสดงความเป็นเจ้าของ เราก็เลยนัดกันมาค่ะ บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา
นักท่องเที่ยวบางส่วนนะครับรวมทั้งสื่อมวลชนพยายามตามหาพลทหาร2นายครับสังกัดกองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 23 จังหวัดบุรีรัมย์ครับหน่วยหลักที่ทำที่ปกป้องอธิปไตยบริเวณปราสาทตาเมือนธมครับหลังปะทะคารมทหารกัมพูชาอย่างเผ็ดร้อนในเหตุป่วน 2 วันก่อนครับปรากฏว่าไม่พบตัวพลทหาร2นายเป็นวันที่ 2 ติดต่อกันครับ เรื่องนี้ผู้บังคับบัญชาชี้แจงครับว่าเป็นการเข้าเวรหมุนเวียนเพื่อไม่ให้เกิดความเครียดครับโดยไม่ได้ตักเตือนถึงการใช้คำพูดครับเพราะจากสถานการณ์ที่กำลังพลเผชิญไม่ได้ใช้คำพูดรุนแรงเกินเหตุซึ่งในเรื่องนี้ทางแม่ทัพภาคที่2ก็ยืนยันด้วยว่าไม่มีการโยกย้ายออกไปแต่อย่างใดครับ ส่วนกระแสข่าวหญิงกัมพูชาตัวป่วน เมื่อ2วันก่อนว่าจะกลับมายังพื้นที่ปราสาทในวันเสาร์นี้ทางเจ้าที่บอกว่ายังไม่ทราบข่าวครับแต่ว่าก็ไม่รู้สึกหนักใจครับเพราะว่ามีข้อตกลงเรื่องการคัดกรองอยู่แล้วครับ